สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับบ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่นดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ มีโอกาสได้แวะกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนที่จังหวัดเลยนะครับ วันนี้ก็มาสวนนะครับเมื่อกี้ไปดูสวนยางพาราแล้วก็ไปดูนาข้าวนะครับ ผมแล้วก็ นี่เลยแวะมาทาน นะครับ ผมน้ำปั่นเย็นๆนะครับ ที่เดิมนะครับ ผมหลักกิโลคาเฟ่นะครับ ที่ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ดาวดินก็มีโอกาสได้มา ถ่ายคลิปรีวิวให้ เอฟ ซี นะครับ ลองดูนะครับ คนแถว ระแวกนี้นะครับ จังหวัดเลยหรือผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้มาชิมดูนะครับ ผม มารอบนี้แปลกตากว่าเดิมนะครับ ผมพื้นที่นะครับ ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มี มุมพักผ่อนมีอะไรต่างๆเดี๋ยวดาวดินจะพาไปดูกันนะไม่มีอะไรบ้างครับ นี่เลยนะครับ สะดุดตานะครับ เสียงน้ำพุตกลงนะครับ กระแทกน้ำนะครับ น่าสนใจมากแล้วก็ด้านในมีปลาคาร์ฟด้วยนะครับ ตอนนี้ยังเป็น baby อยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะโตขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ แปลกตากว่าเดิมเลยนะครับ แล้วก็ เห็นเมื่อกี้พี่เจ้าของบอกว่าด้านข้างจะขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ นี่มี พื้นที่เตรียมไว้แล้วนะครับ เหลือวันเวลานะครับเรื่องงามยามดี มีเก้าอี้นะครับ ไว้คอยนั่ง พักผ่อนนะครับ อย่างรอบที่แล้วเราก็มี ในส่วนตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มมามี เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าชิงช้าเนาะอันนี้เป็นชิงช้าไว้นะครับ นี่ เส้นก็ ไปเชียงคานบ้านห้วยทอดนะครับ ระหว่างระหว่างบ้านปากหมากไปเชียงคานบ้านธาตุเด้อนะครับ ผมที่เดิมเลยนะครับ หลักกิโลคาเฟ่ ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุน นะครับแม่ค้าก็อัธยาศัยดีด้วยนะครับ ผมนี่แต่เดี๋ยวมีเมนูใหม่แนะนำเยอะเลยนะครับ เป็นมะพร้าวปั่นนมสดเฉาก๊วยนะครับ แวะมาเลือกชมดูได้นะครับ ด้านหลังยังเป็นนะครับ แม่ค้ากระซิบมาบอกว่าเป็นร้านขายของชำด้วยนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ มีน้ำมันมี อะไรหลายอย่างนะครับ เครื่องดื่มก็มีนะครับ ผมชูกำลังนะครับ หรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ เยอะเลยนะครับ ผมแล้วก็มี สบู่ยาสระผมอะไรต่างๆนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้นะครับ ผมสินค้าของคนใน ผลผลิตนะครับ แล้วก็เป็นการกระจายรายได้นะครับ สู่คนในพื้นที่ในท้องถิ่นบ้านเรานะครับ ดาวดินฝากไว้ด้วยเนาะนะครับ ผม โอเคนะครับ ดาวดินก็เพิ่งมาจากสวนนี่เลยครับนี่ขับรถมา <laughs> นะครับ ผม นี่นะครับ สะดวกสบายนะครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับ ผมฝั่งซ้ายมือก็คือมาจากอำเภอเมืองเลยนะครับ ผมฝั่งตลาดไทยเลยนะครับ ผมแล้วก็ฝั่งนั้นก็ไปเชียงคานนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ นักบิดจักรยานนักปั่นนะครับ หรือว่า อะไรต่างๆนะครับ ผ่านไปก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ นี่ให้ดู พื้นที่กว้างขวางขึ้นเยอะเลยน่าอยู่มากนะครับ แวะมา แวะมานั่งพักผ่อนจอดรถก่อนก็ได้นะครับ พื้นที่กว้างขวางมากนะครับ แล้วก็มีน้ำดื่มเย็นๆไว้คอยบริการ โอเคไปแล้ว ฝากแม่ค้าด้วยแม่ค้ากำลังทำนะครับ วันนี้ดาวดิน สามเมนูนะครับ ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็ตัวดาวดินอีกหนึ่งเมนูนะครับ